หนึ่งสองสวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ
ตอบค่ะ
วันนี้ วันนี้เรา on tour มาที่จังหวัด
มุกดาหารค่ะ
วันนี้เดือนนี้เป็นเดือนกุมภานะคะ เราจะมาขอพรด้านความรักด้านครอบครัวกันค่ะ เราอยู่ที่วัดเขามโนรมค่ะ เราจะเดินขึ้นนะคะ ไปค่ะไปค่ะ เดิน ออกกำลังกายยามเช้านะคะ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้เดือนกุมภานะคะ มาค่ะ เร็วค่ะ
ไปออกร่างกาย
วันนี้อากาศเย็นสบายดีค่ะ ใช่ไหมคะตอม มาค่ะ เดินเร็วๆค่ะ
นี่เรามันลงมาจังสี่ตัวนี้ ยังบ่ได้เลย เบิ่งเราเก่ง
แกขึ้นกี่รอบแล้วไหว้เสร็จแล้วเจ๊ ทำบุญเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอ้ยไม่ไหว
ไม่ไหว ถึงเปล่า
เคยขึ้นแล้วเนี่ย
เรามากับคณะทัวร์นะคะ
กับแม่บักเนตเคยขึ้นแล้ว
คณะทัวร์สวค่ะ ผู้สูงวัย
มันมาสูงหรอก ยายน้อยเรายังขึ้นไปได้ยังกับบักเนตเลย ที่จะบักเนต
อ๋อจ้า
บ่หอดไปบ่ถึง
เนี่ยนะ
ยายหน่อยด้วยคะลูกเราขึ้นเด้อ
เป็นยังไงพ่อ
เนาะ
นี่พ่อไม่เห็นหม่องบ่ยะเนี่ย นี่พ่อไม่เห็นหม่องบ่ยะเนี่ย
ไม่ถึงเดี๋ยว
เรามา
ลอย
เราบ่ขี่รถ
ลอยลอย ลอยเครื่องบิน
แล้ว
มาพี่นั่นกินสิละ แต่ว่าเพิ่นให้เวลาเฮาอยู่
ป้าดูหางเครื่องบินแน่เลยใช่ไหมน่ะ ใช่ไหมป้าว่ะ
เราบ่ใครขี่รถดอก
เครื่องบินมันวิ่งอ่ะ
อีใหญ่สัญญางรู้บ่ โอ้ยเป็นตายานแท้ ขาวบ่ดีเบิ่งเลย
มันเมื่อยเหรอเด้เนี่ย เราเห็นแม่น้ำโขงแล้วทางนู้นค่ะนู่น
โอ้นั่นเหรอแม่น้ำโขงแม่น
ใช่ค่ะ
โอ้นั่นตีนั่นตี โอ้ยเขามายืนไกลๆเขามายืน
ฝั่ง ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวระหว่างเราอยู่ประเทศไทยใช่ค่ะ
ไปแล้ว
ถ้าเรามาไวกว่านี้นึงก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากแม่น้ำโขงพอดี
ชุดนั้นไปเจ็ดร้อยพุ่นน่ะ
แต่เรามาสาย อะไรนะคะ
เออเบิ่งอีพ่อถ่ายรูปให้แล้วแม่ถ่ายรูปให้แล้ว
เราเดินมาไกลมากพอสมควรนะคะ เอฟ ซี เจอกันอีกทีด้านบนนะคะสู้ๆค่ะ
โอ้ยโอ้ยมองเขาวัน ลืม
ไกลด้วยนะคะ
อุ้มก็บ่
ไปเดินไปก่อน โอ้ยศรีสะเกษ สวัสดีค่ะทุกคน เรามาถึงซุ้มประตูวัดแล้วค่ะ ไปค่ะ ไม่ได้ไกลอย่างที่ทุกคนคิดนะ ก็ประมาณสองกิโลครึ่ง ออกกำลังกายยามเช้าค่ะทุกคน นู่นอะตอมอยู่นู่นค่ะ ถ้าใครอยากเที่ยวตามพวกเรานะ อยากแนะนำให้มาตอนเช้าแล้วเดินออกกำลังกายนะคะทุกคน เพื่อสุขภาพจิตและสุขภาพใจที่ดีค่ะ ไปค่ะ
เอาไปมันเห็นเนาะ
นี่พวกยายก็จะตกใจเอ๊ะที่มันหายไปไหนวะ พลาดแล้ว ปักธงแล้วค่ะ ถึงแล้ว
เอาคืนนะ
ตอนปักธง ประเทศลาวเนี่ย รู้จักเขาประเทศลาว จากในแม่น้ำโขง เก่งจังเรารู้จักเนี่ย เก่งทุกอย่างเนี่ยเราจักเนี่ยรู้ดีหมด เอาพวกเราคือเก่งแล้ว อากาศเย็นมากนะขี้มูกไหลด้วยว้าวถึงแล้ว
เดินไปดูวิวก่อนไหมเรา
ไป
อ้วนเดินไปดูวิวก่อนปะ
อู้นู่นเรามาไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นเลย
อู้สวยมาก
พระอาทิตย์ขึ้นไปไกลแล้ว ฟ้าเราเคยมาเหรอเรนโบว์เออสายลุงเรนโบว์สวยมากเลยโอ้บรรยากาศดีจัง สวยเห็นไหม
มาหันมาถ่ายรูปหน่อยดิ
เราแวะเราแวะชมวิวแม่น้ำโขงตอนเช้ากันค่ะ นู่นน่ะเห็นเมืองมุกดาหารด้วย อากาศดีจังเลยหนาวมาก สวยมากเห็นวิวไอ้ตัวเมืองตัวจังหวัดมุกดาหารด้วย ฝั่งนู้นเป็นสปปลาวเพื่อนบ้านของเราเอง
เด็กกับ
ห่างกันแค่ นู่นค่ะ เห็นเล็กๆน่ะเป็นเส้นบางๆค่ะ ใช่ค่ะ เป็นตลาด ตลาดอะไร ค่ะ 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 หนาวมาก อากาศก็ดีลมก็เย็น สาวๆสวยมากสวยมาก ถ้าถ้าเกิดเรามาเนาะพระอาทิตย์ก็จะขึ้นตรงนั้นพอดีเนาะขอบนั้นพอดีเนาะ
มีไลน์ส่งให้กันเด้อ
อ่ะ เนาะใช่ไหม
โอ้ขึ้นมาสูงกันอันแม่เก็บกกถึงเนี่ย
เราจะข้ามสะพานแดงไปขอพรด้านความรักกันนะคะ เป็นพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะโอ้ไม่ใช่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะติดอันดับหนึ่งเลยค่ะ ทำบุญก่อนนะ
บ่
อุ้ยบงเหรอบงก็ขึ้นมาด้วยเหรอ ตามเอาเงินหยอด เอาเงินหยอดแล้วหนูก็เอาไปเคาะด้วย ให้ป๊าป๊าด้วย อ่ะหนูหยอด หนูเคาะ ป๊าไม่หยอดไม่จับ มั่นคง ความรักสมสมบูรณ์ ขอให้ชื่อเสียงก้องไกล อุ้มทรัพย์พารวย พาร่ำพารวยโด่งดังข้างหน้า ไปลูก ไปค่ะ
มันเป็นทางช้างจับเลย
อ้าว ฉันก็บอกว่าพอเธอก็บอกว่าจะให้
ตอนน้องท่อมตัวด้วยยาย ยายเดินขึ้นมาเหรอ
เดินขึ้นมา
โอ้ เก่งมากเก่งมากค่ะ ยายยายอ่อนน้อมถ่อมตัวก้มตลอด
อ่ะน้องไปก่อนเลย คุณป้าจะได้รีบถ่าย <laughs> อยู่นะ ล้างแสงก่อน
ไป ไปฟองก็ห้าบาท เดินให้ยายหน่อย ขอให้ลูกขอให้ลูกหวยปังๆดังๆ ให้ออกสามตัวจดไว้ในใจ เออเกิดวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม แล้วถ้าน้องน้องจริงชื่ออะไรอ่ะ เอาสะกดให้หน่อย น้องหยวนหยวน หยวน
โทรศัพท์มันเด็ดคงถ่ายรูปบ่ได้แหมบันทึกรูป ข้อมูลเต็มกูล้างหม้องใดก็บ่ออก
ยิ้มกลับบ้านเป็น
บ่บ่เอาไป บ่เอาไปบ่เอาไป เอาไปบ่ได้ เอาไปวางขึ้นของเก่า
นี่ โอ้มาเก็บเอามาเก็บเอาไปเก็บค่ะ
มันพี่ถ่ายรูปพญานาคยัง
ถ่ายยังบ่ถ่ายแค่เอาให้บุกรมึงนะ
บ่ถ่ายแนวยาย
เดี๋ยวถ่ายเลย
ไม่โทษแต่ยายมันถ่ายบ่ได้
เออ คือมีหยังวะ
อย่าไปเฮ็ดหมองหานหมองนี่นางอยู่ซื่อๆว่าพี่ตกลงไปหันเด้ ลุงหยังก็อย่าไปก้มซอง
โชคใครโชคมันนะ
เสียบลงโหลดเลยนะ มันล่มเนาะ
รวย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 แล้วรวยอีก
บ่มีเด้ บ่มี อ้าวมันสิมีจังไดมันบ่มีเด้
มาจากสีเชียง
อ่าไปดีหนึ่งสองสามเที่ยวไปอีกรูปหนึ่ง หนึ่งสอง
เห็นบ่เห็นเพิ่นบ่
ไปทางไหนคะไกด์ รอบทางไหนคะ
ทางนี้
ทางนี้เหรอคะ แดงใช่ไหม เอาค่ะ โอ้เยี่ยม อ่าตาคุณหนูค่ะ เอาให้คุณหนูหน่อยคุณหนู ขุมทรัพย์พญานาคค่ะโยนเหรียญเสี่ยงทาย เกิดอาการเกร็งเล็กน้อยนะคะตอนนี้ อะค่ะตอมสู้ๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะมันคือการเสี่ยงทายค่ะ ให้คนละให้คนละเหรียญเท่านั้นค่ะไปค่ะลงค่ะ ขาอุ้มนะคะ แม่มาโยนนี่แม่ แม่ไปหยอดเรา แม่ได้บุญเต็มเต็ม แม่บุญถ่ายรูปโยนแล้วนะ เดี๋ยวหนูโยนนี่แป๊บนึงได้ไหมคะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไม่ถึงเลย เบาไปหน่อยเบาไปหน่อย เอ้า เราก็อยากได้เนาะ
เดี๋ยวให้บาทยืนคู่กับแก เอาละ
อ๋อ อันนี้ประตูที่หนึ่งใช่ไหมคะ นี่ไง ลอดช่องที่หนึ่งเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา ต่อประตูที่หนึ่งแล้ว ประตูที่สอง ประตูที่สองประตูที่สองไหนคะ ยังไงช่องอ่านที่คะลูก เพื่อปกปักรักษาจากภัยพาน ไปค่ะ ปีปีเหมือนกันแหละ ใส่ สาวก็เช็ดออกเอา ประตูที่สาม เพื่ออยู่ทิพย์วิมานแดนสุขีมีแต่ความสุขความเจริญ ผ่านแดนสุขีก็ยิ้มอย่างเดียว อ่าประตูที่สามแล้วค่ะ ค่ะ ไปตาม เพื่อความโชคดีมั่งมีปลอดภัย ประตูที่สี่ไปค่ะ
นี่ไงพี่นามาเอาที่ เนี่ย
ลอดช่องที่ห้าเพื่อมีพลานามัยไร้โรคาอืม ไม่มีโรคมีภัยนะคะ ไปค่ะ ธรรมชาติบำบัดล้วนๆ โอ้ เดี๋ยวจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งแล้ววะ ไก่ ยูทูบเบอร์ช่องดัง ขาเคล็ด ยังไงไร้โรคภัยแล้วเรา ไปค่ะ ลอดช่องที่หก เพื่อหน้าที่การงานและชีวิตรุ่งเรือง
ป้าถูกไหมนี่ ถูกไหมนี่ ป้านี่ถูกไหม
ถูกตัว
ไม่ใช่นี่หรือ
ทางไหน
อ๋อไม่ใช่เหรอนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ใช่ไหม
อืม
ได้ ทำไมป้ายหันไปทางนู้นล่ะ อุ้มบอกพ่อใหญ่อ้วนแล้ว อืมเพื่อหน้าที่การงานและชีวิตรุ่งเรือง ลอดช่องที่หก นี่เขาท้องท่านเป็นอย่างนี้ไงแล้วโค้งไปนี่ ช่องที่เจ็ด เพื่อเงินเนืองนอง ทองหลั่งไหล ฟ้าดู ท้องฟ้าสวยมาก สวยมากสวยมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบองค์พระใหญ่ด้านบนกันนะคะไปค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขกันก่อนนะคะเราจุดธูปไปแล้วไปค่ะ เกือบแล้วไหมเกือบพลาดโชคลาภแล้วโอ้เจ็บ นี่เจออะไร อุ้ยอยู่ไหนล่ะของเราอ่ะ ตามนี้นะท่าน โชคใครโชคมันนะ เอฟ ซี รักนะคะไปค่ะ เรามาจากลานพญานาคฝั่งโน้นนะคะเราเดินขึ้นมาเราจะมาสักการะองค์พระใหญ่กันนะคะด้านบนค่ะไปค่ะถึงแล้ว ได้เหนื่อยนึงอยู่นะ ที่พักเยอะๆอ่ะ เพชรบูรณ์อ่ะ ต้องติดทีละอันทีละช่องนะคิดว่านะเนี่ย เนาะต้องติดทีละอันทีละช่อง
ใช่
มันสู้อยู่แล้ว มีแต่งานฝีมือล้วนๆเลย เราขึ้นลิฟต์มานะคะถึงชั้นสี่ค่ะ ชมวิวค่ะไปค่ะ ผมไม่อยากเขาว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวเนาะ
โอ้ ยอดเลย ยอดเลย
ก็สุดลูกหูลูกตาเนาะ ยิ่งเป็นโรคกลัวความสูง ถ่ายแม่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 เอ๊ะ เอ๊ะ
เราไม่ใช่มา มามามาเนี่ย
จะบอกให้ป๊าป๊าถ่ายจะเอาไปลงเดียวแล้วป๊าก็ต้อง ไปทั่ว ทุกคน เราไปยอดเขามาแล้ว เราจะกลับลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อุ้มอะตอมฝากไว้ที่วัดเขาภูมโนรมนะคะ แนะนำค่ะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามกดไลค์พวกเราด้วยนะ ติดตามด้วยว่าคลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ไปค่ะ